ครับตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Honda Jazz GK ครับอันนี้เป็นสีเทานะครับสีเทา FK นะครับอันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว นะฮะรอลูกค้ามารับนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ สไตล์ clean นะฮะใครชอบสไตล์เนียนๆ clean นะฮะ สีนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ นี่เป็นเทา FK นะครับก็จะเป็นมุกเขียวนะครับ จะเป็นมุกเขียว ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปชมด้านในกันก่อน เราก็จะถอดประตูพ่นนะครับก็จะได้สเต็ปทั้งนอกทั้งในนะฮะแบบนี้ นะครับ ตามทรงตามซอกนะฮะ ก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวลูกค้ากำลังจะออกมารับนะครับ โอเค เนียนๆเลยครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ